What's your name? Your name, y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 our name.
อยู่ทุกเหตุการณ์
มากไหล
<laughs> ในชีวิต
ช็อตระเบิดขาต่ำปุ๊บ ระเบิดขาต่ำแล้วแม่งแปะซีโฟใส่พื้นอีก
เออ เซตสโมกแหละแต่จะเป็นระเบิด
เออ
อืม
มันแปะซีโฟใส่รถเด้
ผมเข้าใจ อืมผมเข้าใจก็คือว่าอันซี
ขี่ไปเอาไอ้ผมแปะซีโฟให้
โฟนแปะใส่ตีนบักฟิวซีโฟน
เออ ลงมาไอ้เด้อ
ตัววงการ PUBG
ลงโซนไหนมางั้นเหรอ
มากไอ้มากไอ้ มาเขียวมีตัวหนึ่ง
ใกล้ๆผมมีวะ
มาลงแบบ กระจายกันแบบเก็บคนละตีเล่นมาดิ จัดไป
อืม
คอมเพนซะหน่อยไง
โยโยโย
นี่วะ
อ้าวเด็กแลบตัวนี้
ลูกโกดังนี่เต็มเลย
ตีแตกลาติโน
ตีว่าแตก ผมเนี่ยตีมันแตก
โอ้ยอยากมาหาแนวอยู่อ้าว
<laughs>
อะไรอะ
เป็นเด็กไม่ดีไปแล้ว
อ่ะเป็นแบบภาพพจน์มาดีแล้วทุกวันนี้ เสียภาพพจน์แล้ว
มันหลาย
โย
หลายตัวอยู่เด้หลายตีอยู่เด้มันลงมัน
แมนแมน ผมไปใส่
ดันไปหาผู้ช่วยนะ
เนี่ย
โอ้หมวกแตก
ทีมงานคุณภาพเหมือนกัน
ลงมา แมนซีย้อนเกมได้ในมือนี้
ผู้ใดล่ะ
แมนซี
อ๋อ
รู้สึกเชลซีเปิดไปแล้ว0-1
วางกันวางกัน ลงรถลงรถ ชุดนักกลับ
สันไงติ
มันไทยชุดสีส้มอะ บ่รู้ว่ะ
เอา
บ่มัน
อย่าลืมมาเขียวเด้อมาเขียวมีอยู่เด้
ผมมีคุ้นไก่ปะ สู้ ไอ้เดี่ยวอย่างงี้มัน ตีอื่นคือเงียบแต่มันสิมาไหลเอาเฮาวะนี่ อุ๊ย มันสะกิดไอ้มาเม็ดหนึ่งฟิวน้อง
บึกอยู่ลงรถไปเลยเหรอ
ได้เจ็บ เจ็บอยู่แต่ว่าพ่อตายหรอก
อุ้ย มันเป็นเพลงคุ้นๆ
บักลงรถไปใส่นี่
ไม่แหละผมว่า
<coughs> ข้ามถนน น็อก
เช่เค
มาเขียวน็อก
คมจัด
ว่ายังว่ามาพลิกโฉมกัน PUBG อะไรได้มีไอ้เปล่า
อืม
หรือว่ามันอยู่ข้างในไว้เปล่า
เฮ้ย เรียบ
ไม่ชัวร์ป่ะน้อง
ข้างในเลยข้างใน
นี่นี่
ข้างในมากันนะ
มาเหมือนกันเนี่ย
เฮียท้องลำหนาไอ้สัส
เดี๋ยวรีเฟกใส่มันเอง รีเฟก
รีเบรกก็แย่
แมงพันหนายมันก็ละทางเลยมันกัดเฟกฟูดมันกัดหลังแบบ100%นะไหม มันกัด
บอกอยู่อยู่ได้
เรียกว่าเออกันทั้งขังเนี่ยก็ยังไข่มันหลังหลังเลยอ่ะ
ช่วยมาทันมา สวย
โอ้ยแฟตเว้ย
ว่าจะเทรดเลยเมื่อกี้เลยมาทันมา เทรดไม่ทันเลย
มันมึงใส่ไปเรื่อยไงเนี่ย ก็อยู่มุมแบบมุมหน่อยๆนึงไหมคันตัวยางมาข้างหน้าคือเห็นตัวมันแบบเต็มๆเลยอ่ะ
รีเฟก
เออ ไม่ยากไป
เออ ไผสิฮู้ว่ามันสิเป็นรีมุมจั่งซั้นเนาะ
แล้วไอ้รีเฟกมันเองแล่นเข้าไปแต่เลือด เหลือเชื่อ
โอ้โห มุมบ่เป็นตาลี่แหมย่างประตูบานท่ออีหยังนี่แหมเป๋ามาอยู่มุมหน่อยๆแหมผมเฮ็ดจั่งใด
ขาดครับ
มุมประตูอันตู้เย็นเท้าอะพี่
มุมหน้าประตูอะ
มึงกล้องไอ้ประตูนี้วะนี่
บ่ว่าเนี่ยหลังเจ้าเนี่ย
เนี่ย
ขวาเจ้าเนี่ยขวาเจ้าเนี่ยหลังเลยเนี่ยเนี่ยเออ
เนี่ย
เนี่ยนี่มันแดงๆเนี่ยทั้งแดงๆเนี่ยเจ้าเห็นว่าซ้ายมือเจ้านี่
ได้รีบเบรกกันเอง
เหลือจะเชื่อ
เจ้าคิดเจ้าเบิ่งเนี่ยมันมานั่งนี่โอ้ ผมเหลือเงิน อ่ามันผมสิอยู่มุมนี้
นี่ได้อยู่เก็บสอง
เป็นห้องที่อยู่มุมนี้นี่
อ่าเจ้าเบิ่งมันอยู่บังทางแดงๆหน่อยๆหม้องนั้นเอา หน่อยๆนั่นแหม
<coughs>
เป็นมุมสุดท้ายแล้วที่ผมสิคิดพอ หลังแบบหลัง100%น่ะ
เอามาลงกี่ตีวะ
หลายอยู่นะ
เห็นสองตีเด้แต่ไอ้ยิงไปแค่ตัวเดียวนึงเด้
เอาซองเองเหรอ มันเงียบเลยไหม
บ่หมายถึงสองตีมารวมเฮาเด้
เออ
นั่นล่ะ
ตอนแรกผมยิงน็อกผมอยู่กด
มันมี เนี่ยมันมีทางบอกฟิวอ่ะยิ่งผมนัดหนึ่งตอนผมแลนมา
ออกเหรอ
ตอนผมตอนผมแลน
บ่ ทางฟิวนี่คือตัวที่ไอ้ยิงตายอยู่นี่นี่นี่มาเขียวนี่
หรือว่าฟิวไม่ฟิวแหม
อ๋อนี่ฟิวบ่รู้ว่ะ
มันยิงผมนัดหนึ่งอ่ะตอนผมแลนมาหามันจะออก
หาแม็กดำก่อนสิวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
แม่งรถเครื่องบินกูก็อยู่ไกลแล้ววะ
ฟ้าหมองไว้เลยปะ
ไปดิ
บ้านชุบเลยหากูตายอีกสิได้ชุบหม้องนั้นพอดี
ไปเอารถฟรีนะ ข้างพุ่น
ถ้ามีคนอีก
ไปนะ
เพราะมีฟิวไปเอาเลยมาเขียวมีรถคันหนึ่ง
เอ้าผู้ใดกวน มันได้ยินเสียงคนกวนมาเมื่อกี้
กวนอะไร
ยังไผหลับ ผู้ใดนอนในผู้ใดในดีเท่าวะผู้ใดนอนหลับ
นี่เหรอ
มากแล้วมาท่านเห็นไผ
มึงลองปิดเสียงเกมมึงด้วยล่ะ
ยิงกันเหรอ ต่อ
ฮะ
มากเรื่อง
บ่นะบ่ได้ยินเสียงยิงอะเด้
เอาไหนเอาไหน ผู้ใดกวน ผู้ใดกวนวะ
เจ้าคือสิเว้าคักแท้ครับ
ขี่มาเนี่ยบ่ทันเห็นไผอยู่นี่
พวกพี่กวนติ
ผมปิดไมค์อยู่เมื่อกี้นี่
มึงได้ยินบ่
ได้ยิน
นั่นแหล้ว ผู้ใดมานอนหลับในเฮ็ดให้กูฟังนี่ อยู่ว่าเลยเว้ย
ไอ้ฟิวหลับในเกมบ่นี่
เงิดกันเลย
ไอ้ฟิว
จะแอร์ดรอปก็ตกฟาก
มึงลอง มึงลองปิดอันเสียงเกมมึงที่ไหนได้ยินเลยล่ะ กวนเฉย บ่ไหวก็ไปหานอนดี
ยิงไม่มาปะ
คอมเพนเออาร์
ปลดไปแล้ว เขาปลดไปแล้วนะ
มันลงหัวเรานี่ติ
ๆพร้อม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 
ไปเอารถอีกคันมา
วงว่า
เฮ้ยข้างหลังเราข้างหลังเรา ทางนี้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  บ้านมาเขียวบ้านมาเขียว
นี่เหรอ
โดดล้มลงอ่ะ น่าจะเกิดใหม่นะ
เอาเร็วเลย ใกล้เลยเหรอ
แมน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 มาเขียวเลย เห็นลงตัวเดียวนะน่าจะเกิดไหม
เกิดไม่อ่ะนะสิติมอยู่นะ เกิดไม่อ่ะหึ
ฟิวเนี่ยเช็คหรือเปล่า
เอ๊ะ
มีแค่บ้านนั้นนะยังบ่ได้เช็คบ่ได้อะ
บ่เจอว่า เจอปะตัวข้าง
น่าจะอยู่ฝั่งฟิวนะ
เฮ้ยเห็นแล้วบันนี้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 วิวบันนี้บันนี้
เออเออนั่นล่ะ
เก็บแล้วเนี่ยนะ
เจ็บแล้วหลังว่าหลังปัน
เด็กไม่เด็กไม่เด็กไม่ เนี่ยโอ้ไฟเดโฮไปแล้วไหม
อ่า ตาพี่ยิ่งกระเยียว
โอ
พี่บอกแล้วว่าพี่เห็นกระเจียวมัน
้ สุดยอด
ท้ารุ่นเด็กใหม่เลย
หนุ่มน้าลูก
เกิดเมื่อกี้เอาคุยแล้ว ไม่ได้เล่นเลย
แล้วมูนไม่ใส่อะ
นี่แหละเด็กไม่เขาไปโพสต์ในกลุ่มเขาถอเขา เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่น
อย่างสด
เอา
อย่างสด พวกเราทำไมเลื้อนกันจังเลยวะเนี่ย
ตกปีกกระโหดเกิน
ฮะ ได้ใครมาเนี่ย
ยิ่งสด
นี่สดๆเลยสิ
เฮ้ยมัน บางคำหนีมัน บางคำหนีมันผมไปเห็นมันชุบเอดีก่อนน่ะคอยเอาบองยิงมันน่ะ
โอ้เอาเหรียญ
ยืนหามันชุบอ่ะ
เลื้อนจัดเลยพวกปิ๊ก
เอาเหรียญเฉย
เออไอเตือนยิ่งนานเราผมไอยืนหามันชุบเอดีอ่ะ
โอ้เอาคิวเองพร้อม
เออมันชุบเอดีเต็ดผมเอาบองยิงซ้ำเลยอ่ะ
ไปมูนมา มูนมามูนมานี่เสียง
ทางไหน
เดี๋ยว
ทางไหน
รถทั้งเขาทั้งเขาทั้งเขา
เดี๋ยวผมลง
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
ติ๊กต็อก
ดับเครื่องดับเครื่อง
โอเคโอเค
เขาเลยวะ
เขาข้างหลังเขานี่ฟังต้นมาเขียวนี่
เขาหลังโกดังเขาเนี่ย บอบอฟังขวาขวาไอ้ขวาฟังทางนี้ฟังทางนี้
โอเค
ดับเครื่องดับเครื่องเออ
เออไหลออกมาไหลออกมาไหลออกมาแล้ว อยู่หินอยู่หิน
โอ้เก็บมันเบิดหลอดกูอะ
อยู่หินเลย
หัวแตกหัวแตก หัวแตก ฟิวเดี๋ยวคำให้ฟิว
นี่กี่ตัว
ฟังไหนนอกนี่
นอกนอกบักมาเขียวเอ้ยบักมาหินน่ะบักหินนั่นแหละ ตัวเดียวนะมันไหลมาตัวเดียวหมูมันขี่อีเมื่อวะเนี่ย
เห็น เห็นมันตัวเดียววะ
จังวะ
มีสองมีสอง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 
ไปเกิดไหมเกิดไหมชุบแล้วชุบแล้ว เอ้า
ตัวนึงอยู่ไสเอ้า
ตัวเดียวก็แย่แล้ว
เอ้าชุบกันตีแล้วฟ้ามกูเลยได้เอ็กซิส
พี่ฟิวมันบอกมีสองอยู่ว่างั้น
นี่สอง
เอ้ยมีตัวไม้ลงมีตัวไม้ลง บ้านนี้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 
กูสายิ่งนอกยังเทหันหน้านี้ไปเก็บของเฉยไปแล้วกู
เออ มาเขียวมาเขียวมีตัวลง
เกือบแตกเลยตัวเดียวเลย
กำลังจะเท่แล้วนะ
อ๋อเสียงมีฟิวเด้บอกสองสองสองนี่มีฟิวว่า
เออแมนอยู่
พวกเราไม่ยินพวกเราไม่ได้พอทีมนี่หว่า
แมนผมก็ ได้ยินได้ยินผมไม่ได้ยินแต่ว่าแบบ
ไม่ฟังไม่ฟังนี่หว่า
ผมแบบไปทางอื่นแล้วไงผมไม่ได้หัวซาพอดี
มากสอง
ไม่ได้หัวซา
มันก็ลงเหรอ
เออ
ฉัน
แม่น
ผมเห็นมัน
ไม่
มีคนโดดลง
ยิง
นอน
ไปเอารถ
อะไรวะ
มาเขียวมาเขียว เห็นโดดลงลงตัวเดียวเด้ เด็กมาอีกหรือเปล่า
เด็กไม่ละใส่ผมเละเทะอยู่เลย
เด็กไม่ ตัวนี้เนี่ย
มาสมมาสมมาสม
แต่ว่าเด็กไปเลยถ้ามันหลอกจริงเราอ่ะ
มาสมมาสม
โอเค
เฮ้ยน้องกูมาแล้วเว้ยเสียงน้องกูมาแล้ว
ไอ้รับตีไอพิว
หายไปละ
ผมหานอนกันได้เจอกันเจอกัน
เอาเอาเอาอย่า มืดมัน
เสียงมันโดดหลังคา
ไม่ใส่น้องไม่
หยุดแหม่
อยู่ว่าน
ใส่น้องไม่ใส่น้อง
มื้ออื่นวันหยุดก็จริงแต่ผมบ่อยู่บ้านแต่ผมบ่อยู่ไง
โอ้กอสามเพียบเลยว่ะข้างในเนี่ย
โอ้มึงที่ไปนั่นเออเออเอาเดินทางขี่รถยกล้อ
เห็นมันบ่นี่เรื่องใด
บ่แม่น
ฮัลโหล
ไม่เห็นไหนมองอยู่รอบๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องพี่น้อง
เจอครับเจอครับพวกปิดเรื่องครับ
มีเอดีซับอะไร
เจอกันที่
ให้ยาว
ป้าดโต
เอาเอดีป่ะ
โพสต์ขายในกลุ่มไอพิว
เขามีแล้ว เขามีกุญแจพร้อม
เอาเลยเฮาเชื่อในโชคชะตาปะ
มีเอดีนี่ตัวนี่ซับแบบ
มันเป็นร่างบ่ดีมันเหมือนเฮาสินอก
โพสต์โพสต์ โพสต์ขายในกลุ่มโพสต์ขายในกลุ่ม
เย้
เพื่อใครในกลุ่ม
ไปเอง ไปเอง ใส่ได้
เก็บไว้แล้ว
<laughs> ไม่จริง
ไปขาย
เก็บไว้ลาพันเซียว
ไปขายคณะแพทย์ขอนแก่นซะ
เก็บไว้ลาพันเซียวแน่
มาวงมาวงมาวงมา
บักนั้นถือเอดียามใดบ่ได้ใส่จักเที่ย ไปอ้าย
บ้านไกลๆนี้วะเนี่ย
35ชีวิตนะ
หลังนี้แล้ว
อ่ะ 35ชีวิต
มี เนี่ย บาดเลยบาดเลย
ดับเครื่องไอ้ เขาเอี่ยวเดินหนีอีหลีติ เอาฟิวมันทิ่มไอ้เปา
เออ
เฮ้ยหลังกะยิ่งหลังกะยิ่ง
เต็มเขาเลย
อุ้ย
เขา
เขาได้เขาได้ป้อมนี้ได้
เฮ้ยเปาทิ่มแม่งเลย
เฮ้ยมันอยู่ทางไป
เย็บไปยกแน่
เบิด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 
ยกนอกยกนอก
เขาไอ้เขายิ่งเขายิ่งเขายิ่งเมื่อกี้เขายิ่งผม
หินนี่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 
ข้างนอกข้างนอก เออมาร์คฟิวแล้ว มีอีกด้วยนั้น พี่
หมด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 
เอ้า
ตายหมดเลย
ประเดี๋ยวยังอีกแล้วกู หนีเศร้าเหรียญค่า ไอสัตว์
มีกอสามแตกว่ามีแนวสองกอวะ ไอ้มีกุญแจด้วยน้อง
ฝั่งเทิงเด้อไอ้เปาไอ้เปา
อ่า
ฝั่งเทิงอ่ะที่มันยิงเข้าอ่ะ
ขอแค่มาร์กน้องขอแค่มาร์ก
เอาที่มันยิงเข้าอันเดียว
มันอยู่ไหนแอร์ดรอปวะ เดี๋ยวมาเขียวอ่ะ
สโมกหน่อยจัดว่ะออปชั่นผมเลือกใส่ซุ่มฮานไปแล้วเมื่อกี้
ออปชั่นอยู่ในศพนี้มีนี่นี่นี่ศพนี้ขึ้นมาเขียว
มีน้ำเยอะนะแบ่งได้10ป๋อง
เก็บรถกัน
ต้องขึ้นเขา
อ๋อ24ชีวิตเลยว่ะ
สโมกขอหน่อยนะ
ผมทำขนาดนี้ผมเท่ไหมเนี่ย
อ่ะ แบ่งคนละลูกแล้วกันนะ
โอ้โห
ว่ามีคุณแปดจักอายได้ติวะ
น้ำข่อยอ้าย
ก็อังเรียนนี้แหละก็ได้มีคุณหกอยู่
อ้าวมันมีปืนสโมกแต่ลูกสโมกหายวะ มีแนวซ่อมเกาะไหมเนี่ยอยากได้แนวซ่อมเกาะจัง
แอร์ดรอปมา
เอียง บ่มีเลยไอ้แนวของก็
ฟิวมาตอนไหนเลย
นะอันนี้แอร์ดรอปก่อนไหมกัน
เรียกขบวนปะ
ขโมยมีคน
ไปตัว
ไป
มันยิ่งเออแถวนั้นล่ะฟิวแถวขี่ไปฝั่งซ้ายอ่ะคนอยู่นั่นล่ะ
ฟาร์มัดปะ
โอ้ฟาร์มาดเหรอเล่นบ่
เนี่ยเนี่ยยกกล้องเนี่ย
เล่นบ่ฟาร์มาดอ่ะ
ก็เรียนก็เรียน
โอ้อยากเล่น
เอาเลยกล้องเลย
ปืนเทพพระเจ้าอ๋อ
อุ๊ยนั่น ข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมา มาเขียวมาเขียวมาเขียว
เห็นแล้วแล้ว นอกว่ะ
ดีนะกูมี AED ไอ้สัตว์
ข้างนอกเหรอ
นอกมันนอกมันนอก มันมีอีกหรือว่ามัน AED วะ
แม่ง ยิงกูหัวแตกเลยไอ้สัตว์
ใส่มัน
ไอ้ได้ใส่แล้วน้อง
เฮ้ย
AED ไอ้ได้ใส่แล้วน้อง
เบิดแล้วบ่
หาหมอก่อน
ซ้ำซ้ำซ้ำ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยมันโดนมันโดนมันโดน
เฮ้ยเหี้ย ภาพบั๊ก ภาพบั๊กว่ะเหี้ย
อีกแล้วเหรอ่ะ
ให้ละให้ละ
มันชุบมีคนชุบ เสานี่
ฟามาดอยู่กองไหนวะฟิวหาไม่เห็น
กล้องที่สอง นี่นี่นี่
แล้ว ก็สามหมวกสามบ่มีอีกอันเลยติวะ หายหมดทุกกล่องเลยเหรอ เป็นไปได้อย่างไร
ไอ้เปาระวังยุ่งหนาปูกับมี เจ้าเนี่ย
เบิ่งขวาซอยฟิวอยู่เด้อ ขึ้นสูงบ่ได้วะ
เป็นมาไหนแม่รอรอรอ
เดินเดินเดิน
ขึ้นไปเอาเทิงแมงเราเองละผม
มีมากเหมือนกันเลย น็อกไปตัวนึงว่ะ
แฟดให้แฟดให้
มากงั้นสองสามตัว ไอ้เปาเขาวงเดี๋ยวมั้ง วงบีบว่ะ วงบีบไอ้เปาถอยถอยมาถอยมา
ข้างเทิงยิงข้างเทิงยิงหัวเฮาข้างเทิงยิงหัว
เออ
แม่งของเทิงมันขึ้นไปอีกสั่นหนึ่งว่ะ
ไอ้เปาถอยขึ้นมาถอยไปถอยมาไอ้เปา
เออกำลังถอย
เอ้ยมีคนเกิดใหม่มีคนเกิดใหม่โดดใส่วะเนี่ย
ไหน
โอ้มันยังอยู่ใต้เนินนี่เฮากำลังสิถอยไปหาตัวมันนี่
สโมกมาด้วย
เป็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่นี่
เล็งกันไปเล็งกันไปมันกำลังเข้าวง
มันขึ้นโซนไหน
นี่นี่นี่ส้นไม้เขียวนี่ นี่นี่นี่
หลัง
มี อ๋อใบใหม่แม่งเลย
ตายแล้วใช่ไหม
เออบักเงียน
น็อกไอ้
ไปหามิฟิวไปหามิฟิว ไปแล้วไปหามิฟิว
ล้างหินน็อกตัวหนึ่ง
ออปชั่นมีบ่
นะผม
หลังเห็นปะ
ล้างหินน็อกตัวหนึ่ง นะผมตัวหนึ่ง
กูถึงแปด นี่กูถึงแปดอีกแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้
มาเขียวมาเขียว
ไอ้เปล่าเจ้าเบิงเจ้าเบิงเจ้าเบิงไอ้
ได้ขี่บักกี้มาข้างหลัง
ไม่รู้ มันปะ
ผมเน็ตน็อกอยู่ตัวหนึ่ง
ผู้ใดขี่บักกี้มาวะ
ก็มันนี่นะ ตายวงมัน
โอ้สโมกกันนะ
ไอ้ยังไก่แต่วะ
ความยาว นี่ดี
เอ้า ตัวนี้ โอ้โหกูไม่มีเอดีเรา
จังหวะอีกตัวหนึงอ่ะ
อยู่กับต่ำพุ่นน่ะ
เฮ้ย
อืม
เฮีย
ตัวนี้แม่ง แล้วใครขี่บักกี้
ยังบ่